ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube ครับ ผมวันนี้ก็มาพบ กันอีกแล้วนะครับผม กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ครับผม วันนี้ก็จะพามาทำการตรวจเช็คซ่อม ทีวี โปรวิชั่นครับผมโปรวิชั่น กี่นิ้วครับผมมาดูกัน มาดูข้างหลัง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 อันนี้ข้างหน้าครับผม โปรวิชั่น สี่สิบ นิ้วครับผมโปรวิชั่น สี่สิบ นิ้วรุ่นอะไร แป๊บหนึ่งครับรุ่น สี่สิบ นิ้ว ที แอล สี่สิบ อี ห้า นะครับผมรุ่นของมัน ที แอล สี่สิบ อี ห้า พี ซี อี ครับผม ก็ประมาณนี้อะไรเราก็มาดูกันนะครับจะเสียบปลั๊กให้ดู ปลั๊กก่อนปึ๊บ แป๊บ ไฟแดงติดครับผม ติดแล้วก็กด power กด power ก่อนครับผม ติดมาสีเขียว ขึ้นมาหรือเปล่าอ่าขึ้นมาปึ๊บ อ่าครับผม ขึ้นมาจอสีฟ้า แล้วก็ตัด ตัดแล้วก็ไฟแดงกระพริบ อาการประมาณนี้ครับไฟแดงกระพริบ แป๊บเดียว สามสิบวินาที หรือสี่สิบวินาทีตัด ครับผม เราก็จะทำการแกะฝาหลังออกนะครับผม ก็ได้ทำการ ถอดออกมาแล้วนะครับผมเป่าฝุ่น พอดี ไปธุระ ข้างนอกมาก็เลยต้อง มา ถ่าย ซ่อมอีกรอบครับผมก็เลยจะ ลงคลิปให้ เพื่อนๆพี่ๆดูอีก ครับผม อาจจะเป็นคลิปตัดต่อนะปกติผมจะไม่ค่อยตัดต่อเป็น เป็นคลิปสดเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ แกะก็ประมาณนี้ครับผมแกะออกมา อันนี้ชุดอินเวอร์เตอร์ครับผม อินเวอร์เตอร์ ชุดจ่ายไฟ ไฟสูง ไฟสามร้อยแล้วก็ไฟสิบสองโวลต์ แล้วก็ไฟ พี เอส on ครับผม ผมก็ได้ทำการแกะสะพายออกมาแล้วอันนี้เมนบอร์ดครับผม เมนบอร์ด ตัวนี้ไม่มีนะครับ ผมเอามาใส่เมื่อกี้นี้ ซิงค์ตัวนี้ไม่มีพอดี ไอ ซี มันร้อน ก็เลยต้องเอามาเสริมมาใส่ ตัวนี้ ใส่แล้วจะดีขึ้น อันนี้ ชุดทีคอน ทีคอนนะครับผม อยู่ตรงนี้ มาดูกันเลยครับว่ามันเป็นอะไร ที่เคยถ่ายตั้งแต่กลางวันมันกระพริบติดแล้วกระพริบ การนี้ดูนะครับ เสียบปลั๊ก วัดไฟ ไฟตรงนี้เป็นไฟไฟสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์จะจ่ายก่อนนะครับ กด ตอนนี้ติดสแตนบาย สีแดงครับผม กดปุ๊บ สีเขียวติด ติดสีเขียวแล้วนะครับผม สีเขียวขึ้นมา แล้วก็มีไฟ ไฟ backlight ผมปิดไฟแป๊บหนึ่ง จะเห็นไฟ backlight ขึ้นมานะครับ ไฟ backlight สีขาวๆ จะขึ้นเป็นรู ดูนะครับ ไฟ จะมีไฟ ไฟ backlight ติด แล้วก็มีไฟ อ่า ยี่สิบสองโวลต์ ไฟ ตัดแล้วนะครับ ไฟยี่สิบสองโวลต์เมื่อกี้นี้ขึ้นมา ไฟครบนะครับ ไฟ พี เอส on อะไรครบหมด ตัด เห็นไหม เปิดสักพักตัด อืม เห็นไหม ตัดก็ตัดแล้วก็กระพริบ กระพริบ พริบ กระพริบ พริบยาวเลย ทีนี้ อาการนี้ก็ อ่าหนึ่งดู ดูพวก C filter ครับ มีบวมไหม มีบวมไหม เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน มีบวมหรือเปล่า ดูอย่างนี้ครับผม พวก C filter เนี่ย ไม่มีบวมนะครับ ไม่มีบวมสักตัว ฝั่งนี้ก็ไม่บวม ฝั่งสามร้อยก็ไม่มีบวมครับผม ไม่มีบวม คือเท่าที่เช็คเมื่อกี้ไฟยี่สิบสองโวลต์มี คือมีครบนะครับ แต่ว่ามันตัด มีครบทุกอย่าง เพราะว่าหน้าจอมันขึ้นหมด แต่มันตัด ไฟก็ไม่เกิน ดูแล้ว ไฟยี่สิบสองโวลต์ก็ยี่สิบสี่โวลต์ล่ะ มี ไฟ อ่า สิบสองโวลต์ก็ไม่เกิน ก็มี ไฟสิบสองโวลต์จะออกก่อน อันนี้ไม่มีไฟห้าโวลต์ ไฟห้าโวลต์จะสร้างอยู่ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้จ่ายให้กับ ไอ ซี ตัวนี้ครับผม พวกนี้ มีไฟสิบสอง อันนี้ไฟ on ไฟ อ่า พี เอส on พี เอส on มาจากบอร์ดนี้มา on ตรงนี้ แล้วก็ไฟยี่สิบสามก็จะเกิด ไฟยี่สิบสี่ก็จะเกิดตรงนี้ มา มาเข้าตรงนี้ อินเวอร์เตอร์ ใช้ไฟยี่สิบสี่เลี้ยง เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เส้นหนึ่ง สอง สาม เส้นที่สามนี้จะเป็น อ่า บี แอล on บี แอล on นะครับผม ผมเช็คแล้ว ถ้าเกิด บี แอล on ไม่เกิด ไอไฟ backlight ก็ไม่ติดนะครับ เราก็ต้องมาเช็คกันดู มาถ้าเกิดว่า C ไม่บวมเงี้ย เราตรวจสอบด้วยสายตา C ไม่บวมเงี้ย ส่วนมาก จีนพวกนี้จะ C C filter พวกนี้จะบวมนะครับ บางทีเปิดขึ้นปุ๊บติดปั๊บตัดปั๊บ เคยเจอบ่อยในคลิปที่เคยถ่ายมาให้ดู นี่ผมถอดปลั๊กแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ ว่ามันมีส่วนไหนที่มันมีปัญหา มันมีหลวมมั่งหรือเปล่า ดูนะครับผม ขาไม่หลวมนะครับ ไม่มีขาหลวม อันนี้ให้ดูด้วยกันเลยนะครับผม ดูมีรอยตะกั่วเยอะครับ ไม่มีขาหลุดหลวม ดูไปเรื่อยๆครับผม อันนี้วงจร อันนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟต่ำนะครับ ฝั่งไฟสูง ฝั่งฮอต ฝั่งโครนี้ฝั่งไฟต่ำ ฝั่งกาวเย็นนะครับผม ไม่มีหลุดหลวมนะครับ ตรงหม้อแปลง ทุกอย่างคือ ปริ้นไม่หลวมครับผม ดูตะกั่ว กัวใสๆ ปริ้นไม่หลวม บางทีเราก็ต้องย้ำปริ้น นี่ครับ ขา ขาเฟส ที่สร้างไฟต่ำครับผม มอสเฟส ไม่หลวมนะครับ ไม่หลวม นี่ขาไอ้หม้อแปลง หม้อแปลง อ่า ฝั่งเอาพุต เอ้ย ฝั่ง กราวเย็น ก็ไม่หลวมนะครับ ฝั่งหม้อแปลง หม้อแปลงความถี่สูง ความถี่สูง ฝั่ง อันนี้เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงครับผม อันนี้ฝั่งออก ฝั่งกาวเย็นไม่มีหลวมนะครับผม ขามอสเฟตก็ไม่หลวม ดูใกล้ๆก็ไม่หลวม ตรงหม้อแปลงก็ไม่หลวมนะครับ ตรงไฟ ตรงนี้ ไฟ พี เอส on ก็ไม่หลวมครับ แต่มันดำๆนิดนึง แต่ไม่หลวมครับผม โอบเต็มเลย สิบสองโวลต์ก็ไม่หลวมนะครับ อ่า ยี่สิบสี่ ก็ไม่หลวมครับ โอเค ไม่หลวมสักจุด ตรง ไอ ซี ตรงอะไรก็ไม่หลวมนะครับผม ก็ไม่มีอะไรหลวมครับอีกฝั่งฝั่ง ฝั่งนี้ ดูแล้วไม่มีอะไรหลวม ตรงนี้ก็ไม่หลวม ไม่มีหลวมสักจุด อ่าพอเราวิเคราะห์จุดนี้แล้ว ฝั่งออกฝั่งกาวเย็น ฝั่งกาวเย็นอันนี้ฝั่งกาวร้อน กาวเย็นฝั่งออกนะครับผมฝั่งไฟชุด อ่า เขาเรียกว่า ชุดไฟต่ำครับ ฝั่งออก ไม่หลวมสักตัว แล้วก็ซีเสื่อมนี้ก็เป็นไปได้แต่ส่วนมากซีเสื่อมมันจะอาการ คล้ายๆกันแหละครับแบบนี้ ติดสักพักแล้วก็ดับเหมือนกระแสไม่พอเหมือน ซีมันเสื่อม เขาเรียกว่าค่าไมโครมันมันมันไม่ได้ เราก็ต้องวิเคราะห์ภาคจ่ายไฟก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วเช็คแล้วไอ้ไฟสิบสองก็มันก็ตัดเหมือนกันไม่ใช่จริงๆไฟสิบสองมันจะเกิด เกิดก่อนจุดอื่นไอ้บอร์ดตัวนี้นะสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์จะเกิดก่อน ปกติจะห้าโวลต์ครับไฟ standby เรียกว่าไฟ standby ตัวนี้มันจะเกิดก่อนสิบสองโวลต์รุ่นนี้สิบสองโวลต์เกิดก่อนแต่ไฟสิบสองโวลต์ตกก็แสดงว่าชุดจ่ายไฟมีปัญหา เช็คแล้วต่อไปเราก็มาเช็คจุด จุดฝั่ง กาว ฝั่งกาวร้อนนี่ ไอ ซี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ไอ ซี สร้างความถี่ ไอ ซี สร้างความถี่ ไม่หลวมนะครับผม ดูขามอสเฟตก็ไม่หลวม อ้าวเหมือนเหมือนจะเจอแล้วนะครับผม นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ แป๊บนึง ผมจับตัวนี้ก่อน ชี้ให้ดูครับผม ดูดีๆนะครับ ดูดีๆตรงนี้ นี่เหมือนหลวมเลยในตรงนี้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนี่เหมือนหลวมเลยครับแป๊บนึง นี่ครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับ หลวมนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็หลวม นี่อันนี้มันหลวมมากเลยนี่เห็นไหม มันตะกัวไม่จับตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้นี่ เห็นไหมมันแตกร้าวนี่นี่เงี้ย หลวมมากเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะย้ำบัตรกรีอีกทีหนึ่งครับผมเห็นไหมครับ นั่นแหละหลวมมากเห็นไหมขาที่หนึ่งหลวมเยอะเลยขาที่สองขาที่สามมันจะหลุดแล้วนะขามันอ่ะ นี่ขาที่สามเนี่ย นี่ขาเนี่ยมันจะหลุดแล้วนะผมจะย้ำ ลองย้ำดู น้ำตะกั่วแป๊บหนึ่งครับผม ดูไปเรื่อยๆแล้วก็มาทดสอบกัน เลยครับว่ามันเป็นอะไร แป๊บนึงครับผม ขอย้ำตะกั่วแป๊บหนึ่งครับ สายควันก่อนครับผม สายควัน เดี๋ยวดูดดูดตะกั่ววิธีย้ำจริงๆไม่ต้องย้ำก็ได้นะครับ ดูดตะกั่วออกเลยครับผมตะกั่วเก่า เราดูดตะกั่วเก่าออกจะได้มันจะได้ติดติด ติดทน ตะกั่วของมันมันมันแบบไม่ค่อยดีไม่ ไม่ดีเท่าไหร่แล้วเอาตะกั่วใหม่ใส่เลยนะครับ เพราะว่าตะกั่วมันมันมันร้าว รู้สึกมันเหมือนดำๆไงไม่รู้ครับ ตะกั่วของเรามันยี่ห้อมันดีกว่า ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือดูดตะกั่วเก่าออกแล้วใส่ตะกั่วใหม่เลยครับ ชัวร์ที่สุด ลองย้ำดูครับผม โอเคครับ ล้างปริ้น ย้ำแล้วก็ล้างปริ้นเลยครับผม ได้ชัวร์ๆทำให้สะอาด เราก็มาดูกัน นี่ครับตัวที่ย้ำเห็นไหม สวยงามเลยครับผมอมอมตะกั่วแบบ เห็นไหมครับย้ำใหม่ ย้ำใหม่ให้มันอมตะกั่วอมเอาตะกั่วอมขาให้หมดอ่ะ คือ อย่าให้เป็นเป็นแตกลายงาแตกร้าวครับผมโอเคครับ ตามนี้ครับผมเราก็มาทดสอบกันได้เลย ว่ามัน จะโอเคไหม หรือว่าต้องมีอะไรเสียอีก ประมาณนี้ครับผม ทดสอบกันเลยครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับผม ติดแล้วติด standby กดปุ่ม power ปุ๊บ ติดแล้วไฟสีเขียวขึ้น ปิดไฟให้ดูครับผม ตรงนี้แบ็คไลท์ติด แสงสว่างขึ้นเยอะ นี่เห็นไหมตามรูนี่รู้เลย เคาะเคาะเคาะดู เคาะเคาะ ฝั่งนี้จับได้นะฝั่งนี้บางทีเขาลงกาวช็อตเลยนะครับ ฝั่งกาวเย็นกลับได้ครับจับได้ไม่มีปัญหาครับผม เคาะเคาะ เมื่อกี้ตอนที่มันดับมันจะมีเสียงจี้จี้จี้เป็นจังหวะ เห็นไหม ไม่มีปัญหาไม่ดับแล้วเห็นไหมเมื่อกี้เปิดแป๊บเดียวดับ ไฟแบ็คไลท์ติด โอเคครับ เราจะ เปิดให้ดูตอนที่ ประกอบเสร็จนะครับผม ขอประกอบแป๊บหนึ่งครับผม เอาแผ่นนี้มาแปะนะครับผม แปะข้างบนแผ่นกัน โดนโครงตัวนี้นะครับผม ก็แปะนี่ ก็จะมีไอ้ตัวนี้ เสียบเข้าไปล็อกเลยนะครับผม เหมือนเดิมครับ ประกอบ ใส่ที่เดิม เรียบร้อย ก็วางนะครับผม วางที่เดิมวางที่เดิม ก็ อ้าว โดนกล้อง ใส่น็อตครับผม จะได้ลองกัน ว่ามัน เป็นที่ผม ที่ตัวนี้ที่มันหลวมหรือเปล่า ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับบางทีเราก็ดูว่ามันหลวมมันอะไร ไหมเราก็ต้องสังเกตซีบวมส่วนมาก จีนมันจะเกิดอาการนี้ ประจำครับ ไม่ต้องเช็คคงเช็คไฟนะครับเพราะว่าผมเช็คไปแล้ว ตอนที่มันมีอาการ มันก็ปกติ ไม่มีปัญหา ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเหมือนเดิมปึ๊บติดแล้ว ติดแล้วมันก็จะติด standby ปกติ ติด standby แล้วก็กดปุ่ม power ปึ๊บ ติดแล้วครับผม สักพักหนึ่งก็จะเป็น นะเอาขึ้นให้ดูแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผม เห็นไหมไม่ตัดแล้ว เมื่อกี้มันตัด ตัดบ่อยมาก แป๊บเดียวก็ตัด แป๊บเดียวก็ตัด มันจะขึ้นสถานะสีเขียว เห็นไหม ไม่ตัด ปกติเลยครับผม เดี๋ยวลงแป๊บหนึ่งครับ ก็ขอจบแนวทาง ยังยังติดอยู่เลยนะครับผม แนวทางการตรวจเช็คซ่อม ทีวี ยังติดอยู่เลยนะครับผม ยังไม่ตัดเลย เป็นขาวๆ ทีวีอ่า โปรวิชั่น เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ให้กับช่างกบทำคลิปต่อๆไป อาจจะไม่ละเอียดพอครับ แต่ก็คงเป็นแนวทางได้ ไม่มากก็น้อยสำหรับช่างมือใหม่นะครับผม หรือช่างมือเก่าที่ยังไม่เคยเจออาการนี้ก็ เป็นแนวทางได้ไม่มากก็น้อยครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม